ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับไมค์แนะนำ2ตัวนะครับผม จะบอกแนะนำ2ตัวไหมก็คงใช่ละมั้งครับเพราะว่าผมจะมาแนะนำไมค์ที่มันไม่ราคาไม่เกิน 1,000 นะครับผมแต่ที่เราพูดอยู่ตอนนี้คือเป็นไมค์กล้องจาก Logitech นะครับผมจะใช้ไมค์นี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยว่าไมค์ตัวไหนมันดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูกันเลยแล้วก็ฟังกันเลยโอเค ผมจะบอกก่อนว่าเมนบอร์ดผมตอนนี้คือ มันจะอยู่ราคา 2,000 กว่าบาท นะครับผมมันก็จะมีอาจจะมีเสียงซ่าเอ้ยไม่เมนบอร์ดน่าจะพันกว่าบาทนะพันเกือบ 2,000 มากกว่านะครับผมอาจจะได้ยินเสียงซ่าอะไรเล็กน้อยอันนี้ผมจะไปใช้ฟิลเตอร์ใน อันนี้อีกทีหนึ่งนะครับนั่นก็คือใน OBS นะครับผมว่ามันลบน้อยแต่ ในคลิปนี้เราจะรีวิวแบบด้นสดเลยไม่ใช้เสียงน้อยแล้วกันนะครับผมแต่เสียงน้อยเดี๋ยวเราไปเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับว่าเสียงอันไหนมันดีกว่ากันนะครับผม ตัวแรกนะครับ EGA นะครับ GMC1 นะครับ Pro นะครับตัวนี้ผมใช้แล้วแล้วก็ใช้นานด้วยนะครับเอาไว้คุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่าเสียงมันก็โอเคนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว ตัวหนึ่งมันจะร่วง FIFINE K669B นะครับผมโอเค ตัวที่ผม ได้มา2ตัวนี้นะครับก็คือ ChatGPT เป็นคนแนะนำมานะครับว่า ไมค์ตัวไหนดีกว่ากันนะครับในราคาที่งบที่ไม่เกิน 1,000 นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยผมจะเริ่มที่ไมค์ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปทรงกันก่อนนะครับรูปทรงของ EGA นะครับเป็นตัวนี้ รูปทรงสวยงามนะครับสวยงามมากมันสามารถปรับได้ปรับวอลลุ่มปรับระดับเสียงได้นะครับก็คือการหมุนแบบนี้หมุนแล้วก็จะมีปรับตรงนี้ จะเป็นโฟกัสที่เสียงโดยตรงนะครับกับปรับอีกขั้นหนึ่งปุ๊บเป็นโฟกัสรอบๆนะครับมันจะ รับเสียงทั้งหมดนะครับ360องศาส่วนอันนี้มันจะแค่โฟกัสแค่ข้างหน้านะครับผมเสียงที่แบบปรับโฟกัสข้างหน้าดีกว่านะครับเสียงห้ามไปปรับโดยรอบนะไม่ดีเท่าไหร่อันนี้ระบบนะครับจะมี ปิดไมค์จะมีปิดไมค์ได้แล้วก็จะมีปรับแสงนะครับผมแล้วก็มี อันนี้มันจะเป็นแบบปรับน้อยนะครับผมให้น้อยมันน้อยลงซึ่งผมมองว่า ตัวนี้เราไปปรับในโปรแกรมดีกว่า กดปรับน้อยมัน เสียงมันห่วยไปเลยนะครับถ้าปรับน้อยเอานะครับถ้ายิ่งมีลมเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะปรับน้อยไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเคเรามาดูรูปทรงของ FIFINE กันนะครับ FIFINE นะครับผมที่เขามีให้นั่นคือรูปทรงเป็นแบบนี้ จริงๆขาตั้งเขาก็ของเขานะครับแต่ว่าอันนี้เราจะรีวิวแค่ตัวไมค์นะ โอเค FIFINE จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือการปรับระดับเสียงนะครับผม แล้วก็รูปทรง แบบนี้เลยนะครับเป็นรูปทรงแบบนี้เลย ผมว่ามันเล็กกว่านะเล็กกว่า EGA นะครับ EGA มันรูปทรงมันดูดีกว่านะครับในราคางบที่ไม่เกินพันนะครับ EGA ถูกกว่านะครับไม่เกินพันแต่รูปทรงFIFINE มันจะดูเรียบๆเราพูดถึงรูปทรงกันไปแล้วนะครับผมเรามาดูคุณภาพกันหน่อยดีกว่าว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับ เลยเราจะมาพูดกันก่อนนะครับว่าตัวการเสียบของ มันเนี่ยตัว ตัวของ FIFINE นะครับ FIFINE มันจะมี <coughs> มันจะเป็นสายของ USB นะครับผมนะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับ มันจะเป็นสายเสียบ USB นะครับผมแบบโดยตรงนะครับ ต่อเข้าไมค์เลยนะครับ EGA นะครับ EGA อันนี้มันจะเป็นสายแบบ เป็นสาย Type C อ่ะนะครับ เป็นสายแบบสายชาร์จอะสายชาร์จ Type C อะครับ มันไม่ต่อตรงแบบอันนี้เลย นะครับ ไม่ต่อตรงแบบตัว FIFINE นะครับ โอเค ผมจะ ใช้เสียงไมค์ของ FIFINE ก่อนนะครับ มาเราเริ่มเลย อ่ะ นี่คือเสียง FIFINE นะครับ เราจะปิด ฟิลเตอร์ด้วยนะครับผม อ๋อนี่ฟิลเตอร์จะไม่มี นะครับ เสียงซ่ามันก็จะเยอะ แต่ test test ครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เห็นไหมเสียงมันจะแบบ เสียงมันจะค่อนข้างที่จะซ่าเยอะนะครับ นี่ผมจะไม่ได้ยินนะ นี่คือผมพูดให้ คุณฟังดูนะครับ ว่าเสียง FIFINE เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ EGA อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคฮัลโหล1 2 3 4เดี๋ยวเราจะร้องเพลงโชว์ไปเลยนะครับ เริ่มนะ ปลายทางที่ฉันรอเธอ ที่สุดก็จบตรงนี้ ไปดีเถอะนะคนดีไม่ต้องคิดอะไร เข้าใจว่าวันเวลา มันทำให้คนเปลี่ยนไป โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ฟังไมค์ของ EGA กัน
1 hour later.
นี่ครับสายนี้เขาจะแถมมาให้นะครับ เป็นหัว Type C นะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะ ดูไหมนะ <laughs> เพราะนั้นไม่โฟกัสนะครับประมาณนี้เป็นหัว Type C เลยนะครับจะไม่แบบต่อตรงแบบ ไมค์ FIFINE นะครับไปอยู่ไหนละไมค์ อ๋อแล้วก็เขาจะมีอันนี้ให้นะครับที่ตั้งโอเคมันจริงๆมันจะไม่เป็นตัวแบบนี้นะครับ อันนี้คือผมเสียบใหม่ดัดแปลงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเสร็จ USB ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ปึ๊บปึ๊บEGA มาแล้วนะครับมา เริ่มกัน โอเค มันจะไม่มีฟิลเตอร์อะไรนะ ผมจะไม่ใส่ฟิลเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังก์ชันกันก่อนนะครับ ฟังก์ชันที่1เลยนะครับ ลบเสียงน้อย ปั๊บ อ่ะเสียงน้อย อันนี้ผมปิดพัดลมแล้วนะ แต่ถ้ามันมีพัดลมด้วย อันนี้มันอาจจะ ลบเสียงเราเยอะมากนะครับ ผมบอกเลยว่าเสียงเราจะแย่มากนะครับ แต่ถ้าใครห้องเป็นแอร์ อันนั้นเปิดได้ โอเค เสียงแอร์ไม่เข้า มันก็ดีอยู่นะครับ ไม่มีเสียงพัดลม นะครับ แล้วก็จะมี โอเค ผมให้ดูเป็นไฟ RGB นะ นี่ เป็นไฟ RGB นะครับผม มันเป็นไฟ RGB แล้วก็ ปรับได้ อ่ะ เนี่ย ปรับได้ ปรับแสงได้ ปึ๊บ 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 อ่ะ ปรับแสงได้ ปิดได้ ปั๊บ นี่ปกตินะครับ ปรับเสียงเร่งเสียงขึ้นเสียงลงได้นะครับผม โอเค ฟังก์ชันเยอะนะครับ EGA ราคาถูกกว่า FIFINE นะครับ FIFINE จะไม่มีแสงไม่มีอะไรเลยนะครับ คุณภาพเสียงอาจจะดีกว่าไหมผมก็คิดว่า ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ยังไม่เคยเทียบเหมือนกัน นี่จะไปฟังเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จก็จะไปฟังเหมือนกันครับโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยร้องเพลง ปลายทางที่ฉันรอเธอที่ซุ้มกระจกตรงนี้ ไปดีเถอะนะคนดีไม่ต้องคิดอะไร เข้าใจว่าวันเวลามันทำให้คนเปลี่ยนไป แต่ฉันก็คงไม่คิดโทษใคร อยู่แล้ว โอเค
A few moments later.
เอ้ยตอนนี้ผมปรับอันนี้น้อยอยู่นี่หว่า เอ้าผมปรับน้อยอยู่ นะครับผม เสียงอาจจะ เพี้ยนนะครับในการร้องเพลงเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะว่าน้อยเขาลบอาจจะลบกีตาร์ไปด้วยนะครับผมแต่ก็อาจจะฟังได้เนาะคิดว่านะ อันนี้ผมปรับเป็น EGA อยู่นะ เราจะมาดูฟังก์ชันเสริมของโปรแกรมกันนะครับผม โอเค ผมจะใช้โปรแกรมของNVIDIA นะครับ NVIDIA Broadcast นะครับ โอเค ผมจะมีแบบใส่ฟังก์ชันไว้อยู่นั่นก็คือการลบ เสียงซ่านะครับ แล้วก็ลบแบบเสียงแบบ ห้องอะ โดยรวมนะครับผม มาเดี๋ยวเราเริ่มกัน โอเคครับ นี่คือเสียงจาก EGA นะครับผม 100%นะครับว่าเสียงเป็นยังไง อะไรยังไงบ้างนะครับผมอย่าลืมตัดสินใจกันไปซื้อนะครับผม ราคาไม่เกิน 1,000 นะครับผมก็เฉียดๆแล้วกัน เอาเป็นว่า 500-600 ประมาณนั้นนะครับ EGA ก็ประมาณ 500 เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเสียงของ EGA แล้วนะครับผม แล้วก็จะไปดูของ FIFINE กันนะครับผม FIFINE อันนี้คือเสียงของ FIFINE นะครับผม เสียง FIFINE ผมคิดว่าน่าจะดีกว่านะ ตอนที่ผมลองใช้ดู ลง stream แล้วก็แบบ test stream ผมคิดว่า stream มันโอเคกว่านะครับ ตอนนี้รีวิวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 2 ตัวนี้ เดี๋ยวลิงก์ทิ้งไว้ได้ไหม ผมก็น่าจะยังไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้อง ปลดล็อกอันนี้ก่อน achievement ของ YouTube นะครับ ผมน่าจะทิ้งลิงก์ไม่ได้ แต่อย่าลืมไป search กันนะครับผมมันมีอยู่แล้วนะครับ ในทั้ง Shopee แล้วก็พวก Lazada ละมั้งนะครับผมไปดูกันได้ ชอบตัวไหนไปสั่งได้เลยครับ นะครับผม EGA เอ้ย EGA FIFINE ชอบทรงสวย EGA ชอบแบบเรียบๆ ง่ายๆ ร้องเพลงได้ FIFINE นะครับผม นี่คือ 2 ตัวนี้นะครับ ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ส่วน FIFINE เนี่ยChatGPT เป็นคนแนะนำมานะครับว่าให้ลองดูนะครับ ซึ่งมันช่วยเรื่องเสียง ใสขึ้นมานิดนึงนะครับผมใสกว่า EGA นะครับผมก็เลยอยากลองซื้อมาดูแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไง ไปแค่นี้จบนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ารีวิวอะไรเดี๋ยวเรามาพูดอีกทีหนึ่งนะครับผมเจอกันใหม่